แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วเชือด PAOK ประเดิมคว้าชัย อามัดเหมาสองประตู ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่เตะติดหู ก่อนอื่นก็ขอเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ ทางช่องได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ จากช่องฟุตบอลนิวมาเป็นเตะติดหูนะครับ เพื่อจะได้จำง่าย วันนี้ก็ขอพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทางบอลยุโรปกันบ้างนะครับ ดูข่าวทางฝั่งเอเชียมาเยอะแล้วนะครับ ขอพักข่าวสารที่เกี่ยวกับฟุตบอลไทยบ้างนะครับ มาดูทีมแกร่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ สี่ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กลับมาคว้าชัยชนะเหนือ PAOK ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับณสนามโอลด์แทฟฟอร์ด โดยได้ สอง ประตูมาจากอามัดเดโลนะครับ หลังที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เสมอมา สาม นัดรวดนะครับ และนัดนี้นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะแรกนะครับ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกได้นะครับ ซึ่งเป็นการคุมทีมนะครับ เป็นการคุมทีมชั่วคราวของรุดฟานิสเตอร์ลอย และทางอามัดดีโลนะครับ โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นทำประตูแรกนะครับ ด้วยลูกโหม่งสุดสวยจากลูกโยนจากบูโน่นะครับ ช่วงท้ายเกมอามัดก็ได้ทำประตูปิดกล่องด้วยลูกปั่นโค้งสุดสวยนะครับ โดยที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในชุดเก่งนะครับ มาในชุดสีแดง ส่วนทาง PAOK นะครับ มาในชุดดำขาว มาลายนะครับ ลองมาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงของชุดนี้นะครับ นำมาโดยผู้รักษาประตูนะครับ อย่างโอนาน่า อีเวน ดาโล ลินเลิฟนะครับ มัสลาอุย ส่วนแดนกลางนะครับ เป็นคาเซมิโร่ อูกาเต้ คู่นี้นะครับ เริ่มมีโอกาสได้เล่นด้วยกันบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนเกมรุกนะครับ ก็จะเป็นกานาโช บูโน่ อามัดฮอยลุนนะครับ จากที่เริ่มครึ่งแรกมานะครับ การเล่นนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดติดขัดขัดมีความอึดอัดมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ท่านใดที่ได้รับชมเกมนะครับ คงจะเห็นการ pressing ที่ดี การเล่นที่เข้าใจกันนะครับ และที่สำคัญการเล่นเป็นทีมมากขึ้นนะครับ หลายท่านคงคิดนะครับว่านี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนๆต้องการ แต่ก็ยังมีฟอร์มการเล่นที่หลุดหลุดฟอร์มไปนะครับ อย่างกานาโชนะครับ ในช่วงเวลาแรกการจ่ายทั้งน้ำหนักเกิน ทั้งขาดบ้างนะครับ ทั้งๆที่จังหวะบางจังหวะเป็นจังหวะที่ง่ายครับ และไม่มีคนกดดัน เหมือนเจ้าตัวไม่มีความมั่นใจนะครับ จ่ายบอลไปขาดขาดกันเกิน ก็ทำให้ทาง PAOK นะครับ ตัดบอลไปได้นะครับถ้าแบบนี้ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องเหนื่อยไล่บอลสิครับ และก็มีหลายๆจังหวะนะครับที่ไม่เข้าใจกัน และก็อย่างที่ได้รับชมครับ ครึ่งแรกผู้ชมบางคนอาจมีหลับกันบ้างเลยครับ และเราลองมาดูสรุปฟอร์มคร่าวๆนะครับของเกมในนัดนี้กันนะครับ สิบห้า นาทีแรกนะครับ เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าทีมเยือนเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อย่างที่พูดไปแหละครับ จังหวะมันขาดๆเกินๆและไม่ค่อยได้มีจังหวะสวยๆที่จะทำประตูนะครับแต่ก็มีนาทีที่ สามสิบเก้า นะครับ เกิดจะเป็นทีมเยือนนะครับ อย่าง PAOK ที่จะได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะนะครับที่มาดีกามาล่าได้กดเต็มเท้าซ้ายนะครับในกรอบเขตโทษแต่ก็ยังติดเซฟนะครับของโอนาน่าปัดออกหลังไปได้นะครับและตลอดทั้งครึ่งแรกนะครับก็ไม่มีจังหวะอะไรมากนะครับจบครึ่งแรกยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและเริ่มครึ่งหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับเกมมาได้อย่างดีนะครับจนทำให้นาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับได้ประตูขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์จนได้นะครับจากจังหวะที่บูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเปิดบอลจากริมฝั่งซ้ายเข้ามาถึงในกรอบเขตโทษนะครับและเป็นอามัดดิโลนะครับบอลย้อนสอนเข้าประตูไปนะครับแต่จังหวะนี้นะครับก็ต้องชมทางฮอยลุนนะครับที่ไปเบียดกองหลังของ พี โอ เค นะครับทำให้ไม่สามารถไปสกัดบอลให้พ้นประตูได้นะครับแล้วมาถึงนาทีที่หกสิบสี่นะครับทาริก ซิซูดารีนะครับหัวหอกของ พี โอ เค ได้มีโอกาสนะครับยิงโล่งๆในกรอบเขตโทษเลยนะครับแต่จังหวะยิงเบามากครับจึงทำให้ผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่านะครับทิ้งตัวรับได้อย่างง่ายดายจึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดจากการที่จะต้องเสียประตูตีเสมอนะครับและเกมเดินทางมาถึงนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับทางอามัดคนเดิมนะครับใช้ความแข็งแกร่งแย่งบอลจากผู้เล่นแบ็กซ้ายของ พี โอ เค นะครับก่อนจะลากบอลเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษนะครับยิงด้วยเท้าซ้ายลูกบอลโค้งหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับและก็จบเกมนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านทุบ พี โอ เค ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับและเป็นการคว้าชัยหนแรกในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมกับมีคะแนนเพิ่มเป็นหกแต้มนะครับจากการลงแข่งไปสี่นัดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สิบห้าในตารางคะแนนนะครับส่วนทีมเยือนอย่าง พี โอ เค นะครับยังคงมีแค่เพียงแต้มเดียวนะครับอยู่ในอันดับที่สามสิบสามและท่านผู้ชมล่ะครับที่ได้รับฟังหรือได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับฟอร์มของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับที่ช่องเตะติดหูได้นำมาฝากกันนะครับถ้าผู้ชมท่านใดฟังแล้วถูกอกถูกใจนะครับหรือไม่อยากพลาดข่าวสารต่อไปทางเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ